กินบัญชาหมดเองบัญชาหมดเอง
โอ้โหแซ่บจริงอะไรจริงแถม
นี่ทีมแค่นะ
คือเด้งใส่หมอลำงานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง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 เลยเอียงจับเกลือแกงสาวโสดเรื่องหมอลำบอกเคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาดสันเสือย้อนผู้บาดพันมือ ย้อนขี้ฝุ่นไงงง ไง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 ง เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเคยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพายาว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 ชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่า ตรึมตรึมตรึมนะที่จะตรึมตรึมตรึมมันไม่เบื่อลืมคนที่ทิ้งเราไป เต้นกันไงบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยกไป หัวใจ จำภูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบ่เคยจะคิดถึงแฟนยกมือขึ้นบายบายก่อนที่อายจะกลับขอนแก่น งานบุญอยู่ไสขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ที่ พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกงอปอกปอกสับสับชอกชอก ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บตามี ไผบ่ฮักก็ตามหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือดิ้นใส่หมอลำงานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตก สิพายา ยาวยาวยาวเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตรึมตรึมตรึมนะวิธีนั้นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปแต่งกันไงคงบ่สนหัวกอดผู้ใดเต้นหน้าเวที
ทั้งเผ็ดทั้งต้องกระใจจะให้ตอบว่าไง เราพี่ชายเอ่ย
รับพวงมาลัยรัวๆเลยนะคะ
แค่นั้นเล่นเอาฉันสั่น หัวใจมันเต้นรัว กลัวกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำหน้าแดงแดงตลกตำลึงประดันมาซึ้งอยู่ในร้านส้มตำ โอ้ละเนื้อน้ำตกแซ่บยังช่วยตอบช่วยย้ำความรักยอดประตู เผ็ดจังเลยโอ้เผ็ดจังเลยความรักเอิญแม้มันช่างเผ็ดน่าดู ส้มตำปูโอ้ส้มตำปู คงได้รับรู้ว่าเธอกำลังด้วยความ แล้วทำไมมันจึงต้องเป็นอย่างนั้นจะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่แน่มา โอ้แม่เจ้าโว้ยทั้งเผ็ดทั้งตกกระใจจะให้ตอบว่าไง เราพี่ ใช่เออ
非常感谢，谢谢谢谢
โอ้โห สายเปย์มาแล้วค่ะ
谢谢。
คุณแม่รับไปแน่นๆเลยนะคะ
โอ้ยเผ็ดจังเลยโอ้ความรักเอ่ยแม้มันจะเผ็ด
นี่เหรอคะ นะคะ โอ้ เอาแล้วได้แล้วค่ะ FC ได้แล้วค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
จากนี้ให้เธอว่าแซ่บเวอร์ทุกครั้ง เผ็ดน้อยหรือเผ็ดกลาง อร่อยดีคือตาแม่ค้าริมทาง รออยู่ตรงนี้ทุกวัน
คุณแม่มาแล้วคุณแม่มาค่ะรับพวงมาลัยด้วยค่ะ เต้นเพลินนะคะเต้นเพลิน ควงครกอยู่นะควงครกอยู่ยังไม่ว่างรับพวงมาลัยนะคะ ว้าย
有吗？我们入场的朋友可以给我们献上美丽的花环，
เออ รับพวงมาลัยด้วยนะจ๊ะ
花环只需要5泰铢，只需要5泰铢一串。
Actually throwing the mortar right here, the equipment on the sky, which is really heavy. So they're really talented, and that was the third team. เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ให้คณะกรรมการฟังด้วยนะคะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ยังไงยังไง เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่ารักเธอยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
นะจ๊ะ ตรงนี้นะคะโอ้โหพวงมาลัยแน่นมากๆเลยนะคะสำหรับทีมนี้นะคะ ทีมต่อไป stand by นะคะ คิดว่าน่าจะพร้อมกันแล้ว and that was the fourth.
มันก็ขัดเขินชีวิตของฉันลำบากเหลือเกินทุกอย่างเอาใจเผชิญเอาใจแลกเงิน
อย่าลืมเต้นตามส้มตำด้วยนะคะ
ลำบากเหลือเกินขอไว้บ
มาแล้วมาแล้ว
่
ไปที่ไหนกันแสนนี่ไปไหนกันแสน
เมตตาในเด้อคุณไทยเมตตาในเด้อคุณไทยผู้สาวอีสานอย่าทิ่มอย่าปล่อยผู้บ่าวอีสานอย่าทิ่มอย่าปล่อยโปรดเมตตามัลลิกาผู้น้อยโปรดเมตตามัลลิกาผู้น้อยคือคอย คือคอยเพิ่นแน่เด้อคนจะต้องเสียลำไก่เวียนกับสิขอลำกินแม่สิขอลำกินไปตาม
We are Salad Contest โอเค เดี๋ยวให้คณะกรรมการชิมสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะให้พี่ๆทีมงานนะคะกวาดสักครู่หนึ่ง เพราะว่าตำครกระเบิดจริงอะไรจริงนะ
五组的精彩表演。
แรงดีมากเลยนะคะ สวยงาม really beautiful. โอ้โห มีพ็อปด้วยค่ะวันนี้
非常优美的舞姿，非常优美的舞姿。
นกยูงได้มาอยู่ที่บริเวณสุขสยามแล้วในวันนี้
มีเพียงแห่งเดียว
เลิศ โอ้โห finale จบสวยด้วยนะคะ เลิศมากจ้ะ
掌声献给他们，掌声献给他们，非常的漂亮，非常的漂亮。同时呢，我们。
อมเลยนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมให้นะคะท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ชิมส้มตำกันด้วยนะ ใจความสำคัญนะคะ ต้องแซ่บด้วยแต่ว่ารุ่นนี้แล้วเชื่อใจว่าจะต้องแซ่บแน่นอนนะคะ ชิมแล้วส้มตำตรงนี้ต้องบอกว่ากลิ่นมะนาวหอมมาถึงตรงนี้กันเลยทีเดียว อยากจะชิมพางว่าแซ่บม่วนคักขนาดไหนนะคะอ่ะตรงนี้เราก็จะมีรางวัลนะคะอย่างที่แจ้ง ไปนะคะรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ ซึ่งจะได้รับรางวัลนะคะ 10,000 บาทด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้รับระหว่างนี้นะคะ เราให้นะคะทางทีมงานนะคะ นับรวมคะแนนสักครู่หนึ่งว่าใครนะคะจะได้รับรางวัลไปนะคะ ก่อนที่เราจะมาประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าใครจะได้รับรางวัลในวันนี้หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ รางวัลถัดไปนะคะ เรียนเชิญนะคะอ่ะ รางวัลถัดไปค่ะ รางวัลรองชนะเลิศนะคะ มูลค่า 5,000 บาทนะคะ
奖项。
ไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูนะคะ บอกเลย ชุดแซ่บมากๆ
接下来呢是我们的最佳舞蹈奖，萨定萨定组。
ถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะคะ ชีส
现在我们拍照留影。
รางวัลนะคะ ถัดมานะคะ เป็นรางวัล รองชนะเลิศทีมโรงเรียนผู้สูงอายุยานาวาค่ะ
接下来呢是我们最佳服饰奖的第二等奖，我们的老年大学组获得了这个奖项，我们掌声欢迎他们，谢谢。
เรียนเชิญค่ะ มาถึงแล้วนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศของเรานะคะสำหรับประเภทรางวัลท่ารำลีลาเด็ดครกกระจายนะคะ รางวัลชนะเลิศ 10,000 บาทนะคะ ได้แก่ ทีมไหนคะ ทีมตำครกระเบิดค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
现在我们揭晓的是我们的最佳舞蹈奖的第一等奖，奖金是
โอ้โห 10,000 บาทไปเลยนะจ๊ะ นี่ยังไม่รวมเงินสดพวงมาลัยใดๆ
我们刚刚的这一小组呢，得到了1万泰。
เออ มีจังหวะให้ด้วยเลิศ เฮ้ย น่ารักอ่ะ thank you ค่ะ ทีมตำสุดแซ่บค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ
接下来获得这个奖项的小组呢是当 sooksiam 小组。那我们的这个奖项呢，第三等奖最佳口味奖，奖金是5000泰铢。
ถ่ายรูปร่วมกันสักครู่หนึ่ง ขอบพระคุณมากค่ะถัดมานะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ เงินรางวัล 7,000 บาทนะคะ รถโปรดค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ โอ้ ผมสลวยสวยเก๋นี่เองนะคะ ทีมนี้
现在我们颁发的奖项呢，是我们最佳口味奖的二等奖。二等奖的得奖获得者呢是 Lobo。
และถึงเวลาที่ท่านรอคอยนะคะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ทีมเจาะพรมพรมค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
这个小组就是周风风，谢谢，掌声献给他们。
เดี๋ยวยืนด้านหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ balance สักครู่หนึ่งนะคะ ภาพจะได้ออกมาสวยๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ คณะกรรมการนะคะ ขึ้นมารับนะคะ กระเช้าของที่ระลึกนะคะ
他们在这里呢，我们邀请他们和我们的暹罗乐城项目总经理昆班叉。
ชีส